สวัสดีครับ วันนี้มาดำน้ำยิงปลากันครับ ตากำลัง เตรียมตัวอยู่ ติดตามรับชมบรรยากาศใต้น้ำนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ เตรียมตัว ตัวประกันกันครับตัวประกัน
เดี๋ยวต้องสะสมรุ่นนี้ไปก่อนเยอะๆแล้ว ปลาเด็ก ไอ้รุ่นนี้10 ตัวก็ไม่ใช่น้อย
ฮะ ปลาทูครับปลาทู มาเป็นฝูง ครับปลานิลใหญ่ วันนี้ได้ปลานิลใหญ่2ตัว ผลงานวันนี้ครับ น้ำขุ่นมากครับ ยังดีนะครับยังพอได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำปลานิลทอดน้ำปลานะคะ เริ่มจากทำปลานิลให้สะอาดแล้วก็แล่ สองข้างนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา เอาน้ำปลามา คลุกกับเนื้อปลา นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกน้ำปลาเสร็จแล้วเรา คลุกด้วย แป้งนะคะแป้งทอดกรอบ เราเอามาโรยโรยคลุกๆไม่ต้องเยอะมากนะคะเอาแค่นิดหน่อยพอ ระหว่างนี้เราก็เตรียมน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟไว้เลยนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนดีแล้วเราก็เอาปลาลงทอดเลยค่ะ เราทอดที่ก้างก่อนนะคะ เอาก้างทอดก่อน ปล่อยไว้อย่างนี้เลยค่ะจนกว่า เนื้อปลาก็จะเข้ารูปดีก่อน ไม่งั้นจะติดกระทะ เรามาเริ่มทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะเริ่มจากน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ1 ช้อน ตามด้วยน้ำปลา มา คนให้เข้ากันให้ละลาย เสร็จแล้วก็ใส่ น้ำมะนาวไม่ต้องเยอะนะคะเอานิดเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ความเปรี้ยวจากมะม่วงนี่คือมะม่วงนะคะใส่ลงไปเลยม่วงน้ำดอกไม้สับ แล้วก็ตามด้วย พริก แล้วก็ หัวหอมซอย แล้วก็ ต้นหอมผักชี แล้วก็คนให้เข้ากัน เดี๋ยวสักพักหนึ่งน้ำจากมะม่วงเขาจะออกมานะคะน้ำก็จะเยอะหน่อยแต่ตอนนี้น้ำจะแห้งๆหน่อย อ๋อมีใบตั้งโอด้วยนะคะต้นหอมผักชีใบตั้งโอ รวมกันแล้วก็เอามาคลุกเคล้าเข้ากัน เริ่มสวยแล้วค่ะเริ่มน่ากินแล้วค่ะ เราทอดปลาเสร็จแล้วปิดไฟเลยค่ะ ทอดได้ที่แล้ว เราเอามาใส่ในตัวปลา จัดเรียง สวยๆนะคะบนตัวปลา บนก้างปลาที่เราทอดไปก่อน เสร็จแล้วค่ะปลาทอด อันนี้เราก็จะมากินรวมกับน้ำจิ้ม เสร็จแล้วค่ะ